นี่ครับไร่พี่โอ้นี่ประมาณเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ไล่ค่ะ
โอ้ สวยงามมาก นี่พี่ต้องเด็ดยังไงอะพี่
ตัด
อันนี้ผมเข้าไปได้ขอเข้าไปหน่อยนะครับพี่
ได้ได้ได้ลูกมาทางนี้ก็ได้ได้หนูไม่มีหนังไม่มี
ผมครับ อ๋อ
เราก็จะตัดยอดอย่างเงี้ยเนี่ยตัดอย่างเงี้ยตัด
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเราก็จะตัด เราก็ปิดใบที่
ตัดที่มันเสียออกเหรอพี่
ใช่อันนี้ตัดที่เสียออกที่มันไม่มียอดอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกทิ้งมันจะได้แตกใหม่
อ๋อ
ที่มันไม่มียอด
ที่มันไม่ยอดมันไม่พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอพี่ตัดมันออก
ใช่ใช่ ตัดทิ้งเดี๋ยวพอนั้นเขาก็แตกใหม่ใช่
เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาอีก มันแตกเก่งด้วยใช่ไหมพี่
แตกยิ่งหน้าร้อนยิ่งแตก หน้าร้อนยิ่งแตก
ยอดครับ อ๋อพี่เด็ดกิ่งมันออกมาเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ตัดออกเลย
อ๋อ
ตัดออกเลย เดี๋ยวพอนั่นก็
ดูพี่เขาเด็ดกิ่งออก อ๋อ เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่
ใช่แตกขึ้นมาอีก ตัดทิ้งเลย
อ๋อคือเราแต่งให้มันน้อย
ใช่แต่ ใช่
ให้แสงมันเข้ามาได้ใช่ไหมพี่มันชอบแสงผมเข้าใจถูกป่ะ
มันใช่ มันชอบแสงแดด พวกนี้จะชอบแสงแดด
ไหนผมรบกวนอีกทีครับพี่ขอคำแนะนำสำหรับมือใหม่หน่อยครับพี่ถ้าเกิดใครที่จะสนใจมาทำอาชีพนี้จะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับพี่
ต้นเลยก็หนูจะต้องพันกิ่งเนาะเนี่ยกิ่งที่เป็นต้นเนี้ยนะ
ครับ ครับ
เอามาทอน
ครับ
สักคืบหนึ่งคืบป่าแล้วก็
ครับ
พอทอนเสร็จก็เอามาจุ่มน้ำยาเรียกรากแล้วก็กรอกใส่ถุงดำจะมีถุงดำ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เราจะเอากี่กิ่งสามกิ่งแล้วก็ถุงละสามกิ่งสามกิ่งเสียบไปแล้วก็รดน้ำ
อ๋อ อ๋อ
รดน้ำรดไว้เช้าเย็นเช้าเย็น
ครับ
พอแตกได้สักสองใบก็มีรากก็เอาลงได้เลย
อ๋อลงดินได้เลย
ใช่
ลงดินนี้มัน ปักลงไปเลยเหรอครับใช่ไหมครับ
เราขุดหลุม
ขุดหลุมแล้วปักลงไปอ๋อ
ใช่ขุดหลุมแล้วเราก็วางไว้
ครับผม
ขุดหลุมแล้วก็วางปลูกเป็นแถวแบบชักร่องอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ชักร่อง
ปลูกง่ายไหมครับพี่โชมปลูกง่าย
ปลูกง่าย ใช่ปลูกง่ายไม่ได้ยากเลยลูก
ครับ เออแล้วเออ การเก็บเกี่ยวก็ง่ายง่ายด้วยใช่ไหมการเลี้ยงดูง่ายไหมครับพี่
ง่าย ก็ง่ายก็คือตามปกติเรา ดูแลแบบดายหญ้าไม่ให้หญ้ามันขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
พอชะอมมันเริ่มรัดเราก็เริ่มใส่ปุ๋ย
อ๋อครับผม
เริ่มใส่ปุ๋ย ใช่
แล้วผลผลิตนี่มันรอต้องรอนานไหมครับพี่ถ้าเกิด
ผลผลิตก็ประมาณเต็มที่ก็3 เดือน
3 เดือน
ใช่
อ๋อครับผม3 เดือนก็เก็บได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ก็มันก็ไม่ใช่มันเหมือนว่า3 เดือนนี่คือขั้นแรกมันก็พอเล็มได้ไปทีละเรื่อย5 กรัม10 กรัมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
พอมันยอดมันจะสูงเงี้ยเราก็เริ่มเก็บผลผลิต
อ๋อ ครับ
พอเราเริ่มตัดมันก็จะเริ่มแต
ครับ
กมาแล้วก็เข้ามันก็เราอัดน้ำอัดปุ๋ยก็ฉีดยามันก็เริ่มแตกเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาผลผลิตก็ได้มากขึ้นมากขึ้น
อ๋อครับครับ ผมถามนิดนึงทำไมพี่ถึงเลือกทำอาชีพนี้เพราะว่าอะไรครับพี่
ก็คือมันอาชีพมันแบบปลูกชมมันคือถาวรมันอยู่ได้หลายปีไม่เหมือนเป็นผักล้มลุกอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
คือเราปลูกแล้วปลูกอีกอย่างเงี้ยเราปลูกได้ยาวพอโตมาถึงปีก็ตัดต้นก็แตกขึ้นมาใหม่
อ๋อมันไม่ต้องมาทำซ้ำเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ไม่ต้อง ทำซ้ำคือก็เราก็ตัดแล้วก็มันจะแตกขึ้นมาอีกผลผลิตเราก็ได้ต่อไป
อย่างนี้เราก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้ใช่ไหมพี่
ใช่อาชีพเสริมได้
อ๋อครับผมอันนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะครับขออีกทีนะพี่
ประมาณไร่กว่า
ไร่กว่าๆนี้ของพี่ก็เก็บขายได้ พอพอ มีเป็นตัวเลขแบบกลมๆได้ไหมครับพี่ว่าเดือนหนึ่งนี่พี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็เวรหนึ่งก็ประมาณถ้าชมราคาถ้ามันไม่ค่อยยืนพื้นเนาะมันเป็นบางเวร
ครับ
10 บาท2 บาท
ครับอ๋อ
บางเวรนึงก็พันกว่าบาทถึงเวรก็ตก2,000 บาท
หมายถึง
3 วันตัดที
3 วันต่อทีตกเฉลี่ยวันละ700ได้ไหมพี่
ถัวเฉลี่ยวันหนึ่งก็ถ้าวันหนึ่งก็ประมาณต่อระดับนั้นนะ 500 ใช่ระดับ
500 500 โอ้โห ก็ดีนะครับเป็นอาชีพเสริมได้เลยครับโอ้โหดีมากเลยครับพี่อือหือ พี่แนะนำไหมถ้าเกิดคนจะทำเป็นอาชีพเสริมสำหรั
ได้
บได้เลยนะ
ได้
ได้เลยแต่ต้องมีที่หน่อยนะพี่นะ
ใช่ต้องขอบ
ต้องมีที่ อันนี้พี่เช่าเขาหรือว่าเป็นที่พี่เอง
นี่ไม่เช่าเช่าค่ะเช่าป้า
อ๋อ
เช่าอะ
อืมครับผม ขอ เดือนเท่าไหร่ล่ะพี่ค่าเช่า
อันนี้มันเป็นปีอะปีละ4,000
อืมครับผม
นี่เป็นปี
น่าสนใจมาก เลี้ยงครอบครัวได้เลยนะพี่แต่แสดงว่าแล้วตลาดพี่หาไงอะตลาด
ใช่เลยนะ ตลาดมีพ่อค้าคนกลางมารับถึงบ้าน
อ๋อมาถึงบ้านเลยเหรอพี่
ใช่ไม่ต้อง
มันขาดใช่ไหมพี่
ฮะ
คนมันต้องกินอะเนอะ
ใช่ คือเขาจะมารับทุกวัน
อ๋อครับผม
อืม ก็ทำชมก็ส่งลูก เรียนปริญญาจบ
โอ้โหสุดยอดครับ
เนี่ยเพิ่งเรียนปริญญาจบไปเมื่อเนี่ย
โอ้โหเก่งมากเลยครับพี่
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดา อันนี้พี่ไม่ใช่มีแค่นี้มีอีกที่หนึ่งด้วยนี่ใช่ไหมพี่
มีข้างในแต่ยังไม่ได้ปลูกไงกำลังรอกิ่งจะเอาไว้ชำไง
อ๋อครับ ครับผม
ชำแล้วไว้ปลูก
ครับ งามแท้ ผมก็ว่าอยู่ทำไม ผมเคยผมซื้อมาแบบไร้หนามอะพี่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยหอมอะพี่
ไม่ดี ไม่ดีใช่เออไม่ดีไรหนามมันไม่ดี
ใช่ไหมไม่ดีเหรอพี่
เวลากินแล้วผิดกับแบบนี้
รสชาติมันไม่เข้มใช่ไหมพี่
รสชาติมันไม่เข้มใช่ มันไม่เหมือนแบบนี้อันนี้มันจะดีป่ะ
ครับ วันนี้พี่ติดสปริงเกอร์เลยไม่ต้องเสียเวลารดน้ำเลยเนาะ
ใช่เปิดไว้ทิ้งไว้แล้วก็ทำอย่างอื่นได้
จบเลย
ได้หญ้าได้อะไรได้
แต่ที่ผมผ่านมาของพี่เหมือนจะ ผมสังเกตบางคนเขาแค่ถึงแค่อะไรนะ
อ๋ออันนั้นเขาตัดต้นใหม่ลูก
อ๋อเขา
ค่ะอันนี้มันน้ำมันไม่ท่วมเหลือจากน้ำท่วมเนี่ยเขาท่วมกันแต่ของพี่ไม่ท่วม
อ๋อ
ก็เลยได้ผลผลิต ของพี่ไม่ท่วมพี่อยู่สูง
อ๋อ อ๋อ
นอกนั้นเขาท่วมตายหมด
คือหมายถึงพี่ เหมือนถึงเขาเพิ่งตัดไปใช่ไหมอะไรอย่างงี้อ๋อเขา
ใช่ใช่เขาตัดต้นไปแล้วเขาก็เอาไปชำขายนี่แหละลูกเขาก็จะมา
อ๋อครับ เฮ้ยอย่างนี้ครับ
ขอ
อย่างนี้พี่ก็ทำขายได้ด้วยเนี่ยใช่ไหมได้
ได้แต่ถ้ามีคนเอาก็ให้เขาอะไรเงี้ยคือเราก็
อ๋อ
เขาอยากได้ก็แบ่งกัน
แบ่งกันนะนะ ครับผมแบ่งกัน
แบ่งกัน
ต่อเลย พันยอดดก ครับพี่ ขอถามเรื่องระยะห่างระหว่างต้นหน่อยพี่มันต้อง
ก็ประมาณสักแค่ศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่งอ๋อ
ใช่ แล้วผลผลิตยอดจะใหญ่
อ๋อครับผม แล้วในส่วนของวัชพืชล่ะพี่วัชพืชนี่จะต้องแก้ไขยังไงอะพี่ถ้าเกิดมันมีหนอนอะไรมา
ที่หนอนเรามียา
ครับ
แต่ต้องฉีดยา
ต้องฉีดต้องใช้ยาช่วยเนาะ
ใช่ยาฉีดใช่
แล้วเรื่องปุ๋ยอะพี่ขอคำแนะนำเรื่องปุ๋ยหน่อยครับ
ปุ๋ยก็คือก็ถ้าเราปลูกใหม่ๆเราก็ใช้ยูเรียไปก่อน
ครับ ปุ๋ยยูเรียนะพี่เนาะ
โรยทีละน้อยใช่โรยทีละน้อยพอต้นแข็งแรงเราก็ใช้30-0ใช่ให้ต้นแข็งแรง
30-0-0นะครับเป็นสูตรปุ๋ยนะครับ 30-0-0 ครับ
ใช่